โซนกรอบนอกนุ่มในนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทานดูว่าเป็นยังไง เนื้อหนาเม็ดบางเม็ดเล็กมากนะ หวานไหมอ่ะ ไม่อ่อนเนาะอันนี้ กับอร่อยนะหวานกรอบใช่ไหมอันนี้
ชาไข่มุกก่อน มีพุงแล้วยังไง เดี๋ยวออกกำลังกาย จะทำลายไขมัน ให้สลาย ชาบูเป็นไง ร้านอยู่ไม่ไกล เตรียมตัวเอาไว้ เย็นนี้เจอกัน อยากกินอะไร ต้องได้กินตามใจ เธอรู้ไหมมันคือความสุข ฉันนึกเรื่องกินทีไร น้ำลายต้องไหล หักห้ามใจไม่เคยได้ จัดไปทุกเมนู ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกิน
วันนี้เราอยู่ที่สุภัทราแลนด์นะครับ มาบุฟเฟ่ทุเรียนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถรางไปกัน เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องตั๋วครับ ครับผม ครับ อ๋อรอใหม่นะ ขอบคุณครับ
ไปขึ้นรถรางกันเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถราง
มีสองส่วน
ได้บริเวณนี้นะคะ เป็นน้ำมะม่วงปั่นค่ะ
น้ำปั่นราดตอนกลับ
เดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้าฉีกรอไว้นะคะ เราจะเก็บก่อนรถออกนะคะ เฉพาะตั๋วเข้าสวนอย่างเดียวนะคะ
นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ปั่นกลับมาแลกได้ค่ะ
มีสองส่วนนะ ทุเรียนกับน้ำปั่นนะ
แต่เรามีพื้นที่ทั้งหมด 800 ไร่นะครับ หน้าเราก็จะเป็นทุเรียนหมอนทองนะมากที่สุดนะฮะ ประมาณ 50 ปีได้นะฮะ สองต้นนี้นะ แต่เก่าแก่ตั้งแต่เริ่มต้นสร้างสุภัทราเรานี่นะฮะ หน้าเรานี้จะเป็นชมพู่นะฮะ ชมพู่ ไม่สามารถรับประทานได้นะฮะในเมื่อเป็นเราปั้นมากับมือนะฮะ ก็มีให้ดูแค่2ต้นนี้แหละฮะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมะเฟืองนะครับ มะเฟืองเราก็จะลูกจะใหญ่นะครับ เนื้อจะหวานนะ
ว้าว
เอาไว้ให้สำหรับฝรั่งรัสเซียนะฮะ ชอบกินนะฮะด้านหน้าเรานี่ก็จะเป็นม่านบาหลีนะฮะ ไม่ใช่ม่านรูดนะฮะ ม่านบาหลีปลูกไว้ให้สวยงามนะฮะให้ลูกค้าเราถามเราว่าคืออะไรนะ ต้นก็อมเปรี้ยวอมหวานนะ แต่สละเราต้องดูแลใช้เวลาถึง9 เดือนนะครับถึงจะได้มีลูกให้ได้รับประทานนะครับ ใช้เวลา9 เดือน เหมือนคนท้องนะฮะ ดูแลยากเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าทานบุฟเฟ่ต์อิ่มแล้วก็ ถ้าลูกค้าสนใจจะเที่ยวต่อนะฮะจะมี สวนผึ้ง แล้วก็การ เลี้ยงผึ้งนะฮะแล้วก็น้ำผึ้งแท้ดูยังไงนะฮะ ก็จะมีให้เราได้ชิมฟรีนะครับ แล้วก็สามารถซื้อกลับไปฝาก ญาติพี่น้องได้นะครับ ด้านหน้าเราก็จะเป็นเงาะ โรงเรียนนะครับแต่ตอนนี้ยัง ไม่แก่เท่าไหร่นะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ ถ้าแก่เมื่อไหร่จะสวยมาก สวยงามมากนะฮะต้องอดใจรอนิดนึงนะฮะตอนนี้ยังอ่อนอยู่ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับด้านหน้าเราก็จะเป็นที่ ทานบุฟเฟ่ต์นะครับอุ้ยคนทานอร่อยอร่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวอิ่มแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวต่อนะครับผมก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดินทางต่อนะคะ
ขอบคุณครับ
ใส่ข้างนั้นนะคะ
ตรงนี้เป็นโซนทุเรียนสดนะครับ โหภูใหญ่มาก เดี๋ยวลองดูกัน โซนกรอบนอกนุ่มในนะครับเดี๋ยวเราลองไปทานดูก็ไป มีทุเรียน อันนี้แบบนุ่มอันนี้แบบนุ่ม มีไก่ย่างด้วย
น้ำนะคะเรามีน้ำฟรีให้หน้าร้านค้านะคะขวดน้ำฟรีนะคะเป็นน้ำขิงนะคะขวดละ10
หมูย่างไก่ย่างนะครับ
บาทนะคะกระดาษทิชชู่เรามีขายนะคะในร้านค้านะคะ ลูกค้าก็เดินดูได้นะคะ จุดนี้เรื่อยๆได้นะคะ
อันนี้มีส้มตำด้วยนะ
จุดนี้เรื่อยๆได้
ไหนดูเมนูอื่น
ถึงแล้วเดินเล่นเดินถ่ายรูปได้นะคะบริเวณซุ้มของเรานะคะ
มีอะไรเอ่ย ตรงนี้เป็นพวกลูกชิ้นทอดโอ้โหเด็กชอบเลย เด็กคนนี้ชอบเลยเอ้าหยิบถ้วยนี้ช้อนตรงนี้หยิบเนี้ยแล้วหนีบเอา แล้วก็หนีบเอาเลยลูก
เดินทางต่อนะคะขึ้นรถตรงที่จุดลงรถนะคะชมสวนอีก450
อยากกินอะไรก็หนีบเอา
ไร่นะคะ
อันนี้โดนัท
ค่ะท่านที่มาใหม่นะคะขอบัตรเหลืองทุเรียนด้วยล้างมือก่อนเข้าซุ้มทุกท่านนะคะ
หมูย่าง นี่โดนัทอะไรโดนัททุเรียน
ล้างมือทุกคนนะคะล้างมือก่อนเข้าซุ้มนะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
อันนี้สับปะรด นี่เป็นผลไม้นะครับ
ล้างมือเสร็จแล้วล้างถุงมือนะจ๊ะใส่ถุงมือข้างที่ท่านถนัดนะจ๊ะถนัดข้างไหนใส่ข้างนั้นนะคะหยิบจับอาหารนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเองนะคะ
ผลไม้นะ มีเงาะด้วยมีกล้วยมี
ช่วงนี้โรคระบาดก็มาแรงนะคะ
นี่อะไร ลองกองมาฮะนะ
มันล้างมือบ่อยๆนะคะด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ
กล้วยแตงโมมีแตงโมด้วย
ยืนห่างล้างมือใส่แมสนะคะลูกค้าป้องกันโควิดได้นะคะ
นี่เงาะ เดี๋ยวลองชิมก่อน
ใส่ถุงมือทุกครั้งลูกค้าหยิบจับอาหารนะคะ
มะม่วงนะ
ถ้าถุงมือขาดชำรุดนะคะลูกค้ามาดูใหม่ได้ที่นี่นะคะ
อันนี้อยากทานก็เดี๋ยวเขาใจนี่ให้ บอกให้นะ โอเคน่าจะหมดแล้วของเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่า
เชิญเลยจ้า โต๊ะไหน
อันนี้เริ่มด้วยเงาะนะครับอันนี้อะไรทุเรียนภูใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวต้องดูเนื้อว่าเป็นไงเนาะเนื้อคุณภาพเป็นไงเดี๋ยวลองเริ่มง้อก่อนแต่ง้อคงไม่ใช่ของที่นี่เห็นเขาบอกยังไม่สุก นี่ง้อของที่อื่น เดี๋ยวลองชิมดู
ที่นี่ไม่ค่อยมีอาหารแบบ
โอ้
ดูผู้ที่เราเลือกมาสิ
ใหญ่ดีแท้ โอ้ย โดนัท
แม่โดนัทแบบร้านเรียบร้อยแล้ว
อย่างนี้โดนัททุเรียนลองดู
เนื้อแบบ
หวานไหมล่ะเลือกแบบไหนมาไม่รู้ นุ่มมั้งกรอบกำลังกินมั้ง กรอบนอกนุ่มใน
ไม่รู้เห็นผู้ใหญ่ดีเลยกิน
โดนัททุเรียนก็อร่อยนะ ได้รสชาติทุเรียนอยู่ เนื้อเป็นไงทุเรียนเมื่อกี้
นวลมากเลยป้าลองชิมดู ละมุนลิ้น
นุ่ม
โอเคอันนี้เป็นแบบ สุก กำลังกินหรือเปล่านะ นั่นของมิ้นน้อยอะไร <laughs> ไปเลือกลูกนี้มาแล้วลูกน้อยเดียว
ไม่มีอันนี้ด้วย
อ๋ออันนั้นลูกเล็กลูกแถมเหรอ โอเคเดี๋ยวเราชิมกันลูกต่อไป เนื้อหนาเม็ดบางเม็ดเล็กมากนะ หวานไหมอ่ะ ไม่อ่อนเนาะอันนี้ กับอร่อยนะหวานกรอบใช่ไหมอันนี้คุณ
กรอบกรอบนอกนุ่มใน
เนื้อหนามากเม็ดจิ้งหนึ่ง อร่อยอร่อย นี่เทียบเลยของเรา <laughs> นี่โอ้โหดูเนื้อ ลองชิมหน่อยอ่ะลองชิม
วิ่งมาเห็นโต๊ะสีฟ้าอยู่
กรอบนอกนุ่มใน นะตอนนี้ทานไปถึง 11:30 แล้ว2 ชั่วโมงอิ่มมากๆเลยนะโอ้โห
นั่งกินผลไม้อันอื่นแล้ว
อิ่มมากๆอิ่มมากๆ
อยากจะบอกคนเดียวว่าอยาก
อันนี้คือเศษ1/4นะคะที่กิน เอาไปกินกันน้อง
ไม่ไหวละ
ลูกค้าที่สั่งกาแฟ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนอื่นละอิ่มมากๆอิ่มมาก
ที่สวน
ลาเต้เย็น
ๆอร่อยไหมทุเรียนอร่อยไหม
พี่ปุ๋ยนะคะ
มันเหมือน
เอสเอ็มนะคะพี่ขวัญได้แล้ว
กินแค่สองกินไปแค่ภูครึ่งก็จะ
อิ่มแล้วนะโอเคไม่ไหว
ได้แล้วนะคะ
มันภูใหญ่นะ
เต็มมือหนูก็คือแบบ
เลยนะคะ
ดีนะมีพัดลมเย็นๆนะครับแล้วก็อากาศไม่ได้ร้อนนะแล้วก็สบายๆแต่จะน่ารำคาญอยู่ตรงที่ประชาสัมพันธ์เนี่ยพูดไม่หยุดเลยอ่ะสุดๆเลยฝากไปหาเจ้าของเขาหน่อยนะ พูดเยอะมากมันเสียบรรยากาศเพลงเปิดก็ดีอยู่แล้วพูดอะไรเยอะแยะ โอ้ยรำคาญมากพูดไม่หยุดอ่ะ สุดๆเลย
กินอร่อย
อัดคลิปอะไรก็พูดพูดพูดอยู่นั่นนะเนี่ยพูดอีกแล้วพูดอีกแล้วพูดอีกแล้ว หลังจากที่เราได้ทานอาหาร แล้วก็บุฟเฟ่ทุเรียนจนอิ่มแล้วเราก็นั่งรถไปเที่ยว ชมบริเวณของสวนสุภัทราแลนด์นะครับผม ก็จะมีในส่วนต่างๆมีส่วนของ สวน น้ำตกและถ้ำนะครับแล้วก็
นะครับฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับเผื่อ
มีในส่วนของ การชมฟาร์มผึ้งนะครับ มีการแสดง การเก็บน้ำผึ้งแล้วก็รวมไปถึง ยาสมุนไพรแผนไทยนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ
นะครับท่านใดสนใจนะครับจะสั่งอาหาร หรือเครื่องดื่มลงมาทานด้านล่างนะครับมานั่งพักผ่อนเล่นตรงหน้าน้ำตกก็ได้นะครับนี่ นะครับ ก็ถ้าเกิดชอบอาหารอีสานก็สั่งข้าวเหนียวอย่างเดียวเลยครับน้ำตกผมมีให้แล้วนะครับ สั่งข้าวเหนียวลงมาเลยนะครับ ก็ด้านล่างลงเดินลงไปถ่ายรูปได้นะครับ ถ้าไม่มีคู่บอกนะครับเดี๋ยวผมเสียสละเป็นคู่ถ่ายให้ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นถ้ำนะครับมีถ้ำที่เราจำลองขึ้นมาถ้ำนางนอนนะครับ อันนี้ นะครับส่วนด้านนี้นะครับด้านซ้ายมือที่กำลังก่อสร้างอันนี้จะเป็น ในโลกโซเชียลที่วัยรุ่นกำลังฮิตเลยกาแฟดริปครับอันนี้ นะครับ แต่ตอนนี้ยัง ปลูกกาแฟอยู่นะครับ ส่วนเงาะด้านขวามือนี้ก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณกลางเดือนพฤษภานะครับแต่โดยทุกปีแล้วจะเปิดเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับให้เก็บเงาะได้นะครับ ช่างไหวไม่ไหวช่าง นะครับโดยทุกปีแล้วก็จะเปิดให้ลงมาเก็บแต่ปีนี้สูงไม่ทันนะครับน่าจะอยู่ประมาณกลางเดือนพฤษภา นะครับแต่ถ้าท่านใดสนใจก็ดูในเพจสวนสุภัทราแลนด์นะครับ เราจะลงเพจแล้วจะให้ลงมาเก็บสอยกับต้นทานกับต้นได้เลยนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ นี่ ครับหรือท่านใดสนใจนะครับอยาก จะพาครอบครัวมาทานข้าวนะครับด้านขวามือด้านบนเลยสวนอาหารมาบตองนะครับเรามีทั้งอาหารไทยจีนฝรั่งหรืออาหารพื้นบ้านอาหารตามสั่งนะครับมีห้อง VIP เป็นครอบครัวจะมาเช่าก็ได้หรืองานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆนะครับเรามีห้องใหญ่ด้านหน้านู้นนะครับบรรจุได้ประมาณเกือบ100,000ท่านนะครับ ด้านขวามือจะเป็นสุภัทรแลนด์คอฟฟี่หรือร้านกาแฟนะครับด้านซ้ายจะเป็นร้านขายของฝากพวกผลไม้แปรรูปหรือของฝากต่างๆนะครับ ท่านใดอยากจะซื้อของ ฝากก็ซื้อได้นะครับแต่ไม่มีคนฝากก็ให้ผมก็ได้นะครับ เรามีเนื้อที่800ไร่ ไม่ตื่นเต้นนะครับ ข้ามถนนเนี่ยตื่นเต้นสุดแล้วครับ ก็ด้านขวามือก็ปลอดภัยหน่อยด้านซ้ายดูเองเลยนะครับ ด้านขวาก็คือเลือกก็เลือกคันใหญ่ๆเลยครับทีเดียว โอเคครับ แล้วจุดแรกที่ผมจะพาไปจะเป็นร้านน้ำผึ้งนะครับเดี๋ยวเขาจะสาธิตน้ำผึ้งให้ดูว่าน้ำผึ้งแท้สาธิตออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะให้ชิมนะครับ ไม่ต้องพกน้ำตาลมานะครับอันนี้ธรรมชาติครับ สนใจก็ซื้อกลับไปทานที่บ้านได้นะครับเรามีจำหน่ายอยู่จุดนี้เดียวนะครับ ถ้าซื้อไปแล้วทานไม่ได้เอาให้ผมนะครับเดี๋ยวผมทานให้นะครับ เชิญเลยครับทุกท่าน
กินนมผึ้งนะคะวันละ 2,000 ฟองต่อวันค่ะ
โอ้โชว์ผึ้ง
ส่วนที่เราเห็นผึ้งพวกนี้ค่ะผึ้งงานจะมีหน้าที่หาน้ำหวานนะคะอายุของเขาอยู่ได้แค่ 45 วันนะคะผึ้งงานนะคะ ไปชิมได้ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าน้ำผึ้งของเรามายังไงใครที่เป็นเบาหวานทานได้อยู่แล้วนะคะไปชิมใกล้ๆได้ค่ะเดี๋ยวยื่นให้นะคะ เบาหวานทานได้ค่ะมันเป็นธรรมชาตินะคะไปชิมได้ค่ะของเราจะมี เดี๋ยวก็ไปใกล้ๆได้เลยนะคะ
น้ำผึ้งชิมหน่อย
ไปกันไปใกล้ๆเลยค่ะเดี๋ยวยื่นให้ค่ะ ค่ะอันนี้ใกล้เกินไปแล้ว ใกล้เกินแล้ว โอเคอยู่ห่างๆ
เชื่อชิม เขาจะเอารังอย่างนี้มาเอารังเขาขึ้น
ใช่ค่ะรังผึ้ง
มิ้นเอาไหมอ่ะ
ชิมได้นะ ชิมเสร็จไปข้างนอกจะให้ดู
น้ำผึ้งแท้ๆนะครับน้ำผึ้งแท้ๆนะ
นะคะว่าน้ำผึ้งแท้ดูยังไงนะคะ
ผึ้งแท้ชิมดู
ดูไหมคะเดี๋ยวถ้าสอนให้ดูว่าน้ำผึ้งแท้ดูยังไงไปดูได้ค่ะเดี๋ยวจะมีน้ำผึ้งมะนาวที่ตอนนี้ก็ได้หมดเลยนะคะนี่ค่ะอาจารย์มานะคะเอาน้ำเทใส่
ลักษณะเป็น รังผึ้งนะเอามาปั่นนี่ปั่นเอาแล้วจะน้ำผึ้ง
ถ้าน้ำผึ้งแท้นะคะจะเอาร่องเขาจะเป็นลูกหกเหลี่ยมหรือว่าเป็นรูปรังผึ้งของเขานะคะ
นี่ดูแท้ไม่แท้
อันนี้เราจะให้ความรู้นะคะเผื่อที่บ้านมีหรือว่าเราไปที่อื่นก็ไปทดสอบได้นะคะเป็นรังผึ้งถ้าเป็นน้ำตาลหรือว่าน้ำเชื่อมนะคะมันก็จะละลายไปกับน้ำนะคะ
น้ำผึ้งจะไม่ละลาย
ก็ตามค่ะน้ำผึ้งแท้จะเป็นทุกอย่างเลยนะคะบอกว่าของเราเก็บได้5 ปีค่ะไม่ต้องใส่ตู้เย็นค่ะ ถ้าซื้อไปแล้วนะคะหรือว่าใครที่บ้านมีค่ะคุณพ่อแม่ซื้อให้น้องก็ทานได้ค่ะน้ำผึ้งมะนาวเดี๋ยวให้ชิมนะคะน้ำสัดส่วนแค่นี้ก็พอนะคะมะนาว1 ลูกค่ะน้ำผึ้งประมาณข้อนิ้วมือนะคะ อย่าเอามาคือตัวนี้ค่ะแค่แก้เจ็บคอนะคะที่กินนะคะแต่ว่าน้ำแล้วก็จะไม่เป็นหวัดเป็นไข้นะคะ สนใจก็ซื้อได้ค่ะเกสรก็มีนมผึ้งก็มีนะคะถ้าเป็นเกสรก็เราสั่งให้ร่างกายทุกอย่างไม่แพ้ฝุ่นนะคะ ถ้าเป็นน้ำผึ้งขวดละ300
จิบหน่อย
นะคะถ้าซื้อ3 ขวด800
มะนาวด้วย
กันได้ค่ะ
จิบหน่อยจิบหน่อย
น้ำผึ้งมะนาวก็มีขายด้วยนะคะ
ให้ชิมดูอร่อยอร่อยมาก เออจริงอร่อยจริงอร่อยจริง
น้ำผึ้งมะนาว
อร่อย
ขายด้วย แต่ว่าถ้าพี่ซื้อน้ำผึ้งไป
สดชื่นสดชื่น
มีไข่ด้วยนะคะน้ำผึ้งมะนาวแก้วละ60 บาทกินบอลรสจะได้เหมือนกัน
อร่อยอร่อยอร่อย
อมคั่วนะคะประมาณ10 วิแล้วค่อยกลืนนะคะ หลังจากที่กลืนไปเราก็หายใจเข้าลึกๆนะคะ
ใครไออ่ะเมื่อยไออ่ะ
ช่วยขัดเสลด
คั่วคอ
คั่วแล้วก็ค่อยกลืนอันนี้คือ คั่วคอก่อนแล้วค่อยกลืนเหรอ
อ๋ออมใช่ค่ะอมคั่ว10 วิแล้วค่อยกลืนค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เขาใช้
ใช่เพราะว่า
คั่วคอ
เพื่อฆ่าเชื้อที่ปคออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่อยกลืนลงไปนะไม่ใช่คั่วแล้วทิ้งนะ
เป็นไงรสชาติ รสชาติเป็นไง
น่าจะมีสมอ ชะเอมที่ขึ้นแบบจมูกเลยหวานน่าจะมีพวกน้ำผึ้ง ขามป้อมด้วย
พวกมะขามป้อมแล้ว
เย็นคอ
เย็นคอ
เหมือนได้กินแล้วเนี่ยเหมือนยาแก้ไอของอากง
สุดท้ายนะครับก็มีมาแลกน้ำปั่นกันที่นี่ด้วยนะโซนนี้จะมีน้ำปั่นแลกอยู่ติดกับ ขายตั๋ว โอเคได้4 แก้ว น้ำอะไรน้ำส้มเหรอ โอ้โมกล่องปั่น โอเค สดชื่นไหมสดชื่นไหม
มันหวาน แม่ชอบที่มันแบบเหมือนเสาวรสอะ
เปรี้ยวหวานมากกว่า
กินตามใจ เธอรู้ไหมมันคือความสุข ฉัน นึกเรื่องกินทีไร น้ำลายต้องไหล หักห่างใจไม่เคยได้จัดไป ทุกเมนู ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้